ก็ตอนบดก็เขย่าหน่อยนะครับ เพื่อที่ให้แป้งมันแตกให้เส้นมันคลายตัวนะครับ กลับครั้งเดียวนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมไก่ลั้นลาชาแนลกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับไก่ลั้นลาชาแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะพา ทุกท่านนะครับไป ดูวิธีการทอดบะหมี่กรอบอีกครั้งนะครับ ผมว่าถามกันมา เยอะมากเลยครับ ก็ก่อนอื่นจะไปก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กับไก่ลั้นลาชาแนลนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดนะครับ การทอดบะหมี่กรอบกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับบะหมี่ที่ สั่งมานะครับ แล้วก็ มายีแป้งออกนะครับ มาเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมายีแป้งออกสลัดแป้งออก ให้มากที่สุดนะครับ อันนี้ไม้ โม่เส้นนะครับ ไม้บดเส้นนะครับ เครื่องเขย่าแป้งออกนะครับ ทำทุกครั้งนะครับ ก็จะมา สัดเอาแป้งออกทุกครั้งนะครับ แล้วก็บด นะฮะ แป้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ แยกเก็บ ไว้ก่อนนะครับ บดพอประมาณนะครับ ไม่ต้องเยอะ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมา
ปั่นเป็นก้อน
ปั้น ให้เป็นก้อนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมทอดนะครับ เป็นแผ่นๆแผ่นๆนะครับ นะครับ ก็มาจับเป็นก้อนๆนะครับ นะ จับเป็นก้อนเล็กก็ได้แผ่นเล็กนะครับ ก้อนใหญ่ก็ได้แผ่นใหญ่ก็จะหนา แต่ถ้าก้อนใหญ่หนามันก็จะสุกยากนะครับ เดี๋ยวถ้าก้อนหนานะครับ ส่วนนอกก็จะไหม้ ส่วนในก็จะไม่สุกนะครับ ก็ให้พอดีพอดีนะครับ ก็เห็นถามกันมามากนะครับ ว่าทอดยังไงน้ำมันอะไรยังไง น้ำมันนี้เราใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับ อันนี้กี่โล
สอง
อันนี้สองโลนะครับ เส้นบะหมี่สองโล ก็ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดนะครับ อืม ก็ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ ขณะที่ปั้นก็หาผ้านะครับ ผ้าชุบน้ำให้หมาดๆนะครับ มาปิดไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เส้นมันแห้งนะครับ ถ้าเส้นมันแห้งมันก็จะเส้นมันก็จะแข็งกระด้างนะครับ ทอดก็จะไม่ฟูกรอบนะครับ อย่าให้เส้นแห้งนะครับ ก็หาผ้าขาวนะครับ ให้ชุบน้ำหมาดๆนะครับ มาคลุมไว้นะครับ ก็ปั้นไปเรื่อยจนหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะเอาไปทอดต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทอดต่อเลยนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนเทน้ำมันนะครับ ลงทอดนะครับ ก็เราจะ อันแรกนะครับ น้ำมันก็ใช้น้ำมันใหม่นะครับ ใสๆอย่างเงี้ย นะ ก็หากระดาษซับมันมารองไว้นะครับ ใส่ นะครับ จากที่นะครับ เป็น ปั้นแล้วนะครับ ไฟก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแช่นานนะครับ เดี๋ยว บะหมี่จะไหม้นะครับ ก็จะเป็นเหลืองทองสวยนะครับ อ่าดี ก็ตอนลงก็เขย่าหน่อยนะครับ เพื่อที่ให้แป้งมันแตกให้เส้นมันคลายตัวนะครับ กลับครั้งเดียวนะครับ เพื่อที่เส้นจะได้กรอบไม่ไหม้นะครับ แล้วก็ ไม่เหม็นน้ำมันด้วยครับ โดนแดด ครับก็ จะแห้งเลยนะครับ ไม่ติดน้ำมันไม่มันนะครับ เส้นจะไม่อมน้ำมันนะครับ โอ้หมูกรอบหมดจ้า นะครับหลังจากที่ทอดทอดทอดไปนะครับ น้ำมันก็จะเริ่มดำนะครับ อันนี้ก็น้ำมันก็จะใช้ไม่ไม่ได้นะครับ ถ้าทอดหมด นะ พยายามทอดให้ไวที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันจะ ดำเร็วนะครับ คนถามว่าน้ำมันใช้ได้อยู่ไหมใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ เราจะไม่ใช้ต่อนะครับ ทางร้านเราไม่ใช้ต่อนะครับ ทิ้งทันที นะฮะ ผิวของเส้นบะหมี่กรอบก็ จะแห้งไม่อมน้ำมันนะครับ ทิ้งไว้นานไม่เหม็นหืนนะครับ ถ้าบะหมี่ ติดน้ำมันก็จะมีกลิ่นเหม็นหืนนะครับ ของเราไม่มีนะครับ เนี่ย ที่น้ำมันขุ่นๆนี่เป็นฝุ่นของแป้งนะครับ แล้วกลับกลับแล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับ นี่ครับก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ นะครับหลังจากที่ทอดเสร็จ ครับ เราก็จะ หาภาชนะใส่ ทิ้งครับ นี่ครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ได้มาประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับให้กับไก่ลั้นลาชาแนลนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ดูจนจบ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ